สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ มายืนล่อซอมบี้ให้มันมาหาเราก่อนดีกว่า พามาได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
Don't be such a stiff!
ตอนแรกก็จะไปสเตลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเดินไปทางนี้มันจะเป็น cutscene
Are you by the villa?
If that's the word for it, sure. Did GeoPharm CEO live here? What's his name? Emery Crown?
Yes.
I called it. So how do I get in?
I doubt the keycard is inside.
Why are you helping me?
I'm not sure that I am.
ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราพุ่งตรงไปเลยก็ได้ ข้างล่างมันก็จะมีนี่อยู่ครับ มีซอมบี้อยู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีบันไดวิ่งลงไปข้างล่าง ก็ได้ดีเหมือนกัน แล้วขึ้นบันไดที่ตรงนู้นเข้าไปทำภารกิจ แต่ว่าผมไม่เอาฮะ
I've been dying to meet you.
ขึ้นมาทางนี้ก่อน ตรงนี้คงมีคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหมือนท่าเทียบของกระเช้าลอยฟ้านะฮะ เป็นท่าเทียบของกระเช้าลอยฟ้า กระเช้าจะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะ กระเช้ามาจากไหน กระเช้ามาจากอีกหนึ่งที่นะฮะ เราจะต้องไป ไม่แค่ผม เราไปอีกด้านหนึ่งดีกว่า ไม่อยากสู้กับซอมบี้บ่อยนัก จะใช้ด้านนี้เป็นหลักนะครับ ขี้เกียจสู้ อย่างที่ผมบอกว่าตรงถ้าเกิดลงไปด้านล่างนี้ก็จะ นี่ มีทางลงไปได้เลย แต่ว่าเราจะไปอีกทางหนึ่ง รอมันนะครับ รอมัน ล่อมันไปติดตรงนี้ครับ นี่ครับ ออกมาทางนี้ เราก็จะสามารถที่จะแขวนลงไปได้ เราจะต้องกลับมาที่นี่อีกทีตอนท้ายๆของเรื่องแล้วนะฮะ ย่องครับย่อง
Surprise.
ตรงนี้มีซอมบี้อยู่ข้างบน ไม่ต้องสนใจเราไปของเราดีกว่า ตัวนี้เราจะเข้าตอนหลังๆนะฮะ ปล่อยไปก่อน ถ้าไปตรงนั้น มันก็จะมีพวกของให้เก็บนะครับ แต่คุณก็ควรจะจัดการซอมบี้ให้เรียบร้อยด้วย ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นปืนครับ ไม่เสียดายอาวุธ นี่ครับ ไอตัวหวีดร้อง ซึ่งหวีดที่น่ารำคาญมาก ไซเรน การใช้เครื่องเสียงโจมตีเราได้ด้วยนะฮะ
Guess who got the keycard by the villa?
Good. Now don't lose it.
เพี้ยนแล้วครับ
Keep it together.
แล้วเราก็เพี้ยนนะฮะ ไปกันต่อเลย ถ้าเราวิ่งไปเมื่อกี้ก็ได้ครับ แต่ว่าก็เจอซอมบี้ ถ้าไม่อยากเจอซอมบี้ก็อ้อมๆหน่อย
Ha! Ha!
จะว่าไปผมก็ไม่เคย เข้าไปในนี้สักเท่าไหร่ ลงข้างล่างมันน่าจะวิ่งอ้อมขึ้นมาตรงนี้ได้นะ ทำไมเราไม่ปีนขึ้นไปดูอ่ะ อ๋อใช่ใช่ตรงนี้จะมีภาพหลอนให้ดูเงาเป็นหลักนะครับผม เรียบร้อย จากเฮลิแพดนะครับ เราสามารถวิ่งมาตรงนี้ได้เลย ไม่ใช่วิ่งสิ ต้องเรียกว่าขึ้นกระเช้ามาจากเฮลิแพดมาที่นี่นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถมา เอาคีย์การ์ดไปเสียบได้เร็วๆนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เตรียมงอกขึ้นมาเพื่อปิดทางเราตอนที่เรา มีอีเวนต์ต่อสู้อะครับ ดังนั้นก็ต้อง เตรียมใจไว้ด้วยนะ
Cliff! Cliff, are you still there?
Something wrong?
I'm having trouble hearing you. Are you talking to someone else on the radio?
The woman from the airfield. She's helping me get something for you.
You sure about that?
Pretty damn.
Think about it. Why does she know what to do? Why would she help you?
Because I helped her.
What are you doing?
I got this. Don't worry.
Never heard me coming.
จริงๆเราได้ไฟฉายมาแล้วนะครับ Combat Light มาแล้ว จะวิ่งลงไปเลยก็ได้นะไอ้ท่อนั่นนะ แต่ผมยังไม่เข้าหรอกครับ เพราะว่า คราวที่แล้วนี่ผมหลาบแล้วครับ จริงๆอยากลองเข้าท่ออื่นดูบ้าง อือฮึ ก็ต้องโดนเจ็บบ้าง นะ
Undead is dead. Dead.
วิ่งไปเลย ไม่อยากสู้อะไรทั้งนั้นนะ ถ้าจะไม่ผิดไปที่เฮลิแพดเนี่ยเราจะได้เอา อัปเกรดอาวุธของเราอีกครั้งหนึ่งนะ เป็น Advanced Axe นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเหวี่ยงนี่ดีมาก ถ้าเกิดปกติเราจะเหวี่ยงเราเหวี่ยงงี้ แต่ Advanced Axe เนี่ย พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันจะติดปลายดาบไว้ที่ เหมือนมีดปลายแหลมๆอะไว้ที่ปลายขวาน แต่คราวนี้การพุ่งตรงไปมันเริ่มไม่ใช่สิ่งที่น่าทำนะฮะ ต้องดูข้างบนด้วยนะครับ เพราะมันมีไซเรนอยู่ข้างบนนะ ดูข้างบน ดูข้างล่าง ดูหลายทาง อุ้ย ตกใจ
Captain Cliffy on duty!
มึงมาจากไหนเนี่ย เราเองก็ไม่ได้สเตลด้วย ลงไปตรงนี้ก่อน เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า ปะถุย มาทางนี้ก็ได้ เนี่ยไซเรนจะอยู่ข้างบน โอเคผมขี้เกียจยุ่ง อุ้ยอย่า ว่าจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้หนึ่งจะไม่ยุ่ง แต่ก็โดนยุ่งจนได้ ละ
The hang of this.
เข้ามาไหม เข้ามาไหม เข้ามาไม่ได้หรอกเธอ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวิ่งตรงไปอย่างเดียวพอ เพราะผมเคยสำรวจมา ผมว่าสำรวจมาเยอะแล้วนะตรงนี้มันแทบไม่มีอะไรเลย นอกจากทางเดิน
Sean May,
นี่แหละครับ
am I on the right track?
อย่างนี้แหละ
There's a tunnel in the mountain and some sort of big elevator.
Sounds right. Take the elevator up to the helipad.
แต่แถวนี้ก็จะมีของ อยู่นะจ๊ะ โอเคกระสุน ตรงนี้มีของด้วยนะ แล้วก็อ้อมมาด้านหลังนี้เราก็จะได้ Advanced Axe
Ha ha ha, yes, I believe it's skull-crushing time.
ไปกันเลย สิ่งที่อยากให้ทำเมื่อเข้ามาในนี้ก็คือเปิด วิทยุ และผมเองก็จะไปซ่อน เราต้องสู้ครับนี่เห็นไหม มันมีมีดมีอะไรอยู่นี่แหละ
I refuse to be a
Ah, what else could go wrong? Sean May, don't think this is the right elevator.
รู้ด้วยหรือ เราจะไปไหนไม่ได้นะครับ ไม่ จัดการซอมบี้ให้หมด ต้องใช้วิธีการนี้เอานะครับ มันมาอีกแล้ว ไอตัววิ่ง นี่แน่
Keep on rotting in the free world.
อ่ะ กลับมาเป็นสภาวะปกติ เซฟ Pistol Ammo กระสุนปืนพก โอ้โห ไม่ รำคาญแล้ว รำคาญแล้ว ไม่สเตลก็ได้ รำคาญแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปสู้กับไอตัวน่ารำคาญอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยผมอยากลองเข้า ทางเข้า underground อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ค่อยว่ากันนะครับ มันมีอยู่ต้องทางเข้าอยู่3ที่อ่ะ ไม่รู้มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
How'd you get up there?
ถ้าผมลองไปเข้าที่
Don't ask.
ชายหาดแล้วมันเป็นเหมือนกันนั่นหมายความว่า
There's something here I need.
จะเข้าจากไหนก็ได้เหมือนกัน บัชเชอร์ แน่ๆแหละไอตัวที่มีกรงเล็บเนี่ยแหละ คือการไม่ให้หนีครับ ไม่ยากไม่ยาก
I did it.
ถ้ารู้ เทคนิคการ
I got the next key card.
ฆ่าแล้วไม่ ยาก
You don't give up, do you?
Not anymore.
นี่ ตรงนี้นะครับเป็นที่อีกที่หนึ่งที่เราจะต้อง
Is this real?
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน มันร้อนอีกครับ
I got all three key cards.
ถ้าเราจะเอาดาบคาตา นะนะครับมีอีกวิธีการหนึ่งคือ
Then use them at the security office back at the airfield.
ตรงนี้ครับผมเราต้องไปหาคีย์ การ์ดมา
You'll get the master key to the labs.
ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน
You don't want it?
เอาไปเอาจากไหน
After all this?
บ้าง
I told you, I'm not here to chase cures.
ต รงนี้ยังไม่ได้เก็บ
Why are you here?
I wish I could help you, but we should maintain radio silence from now on.
Wait, whatever.
ครับบนนี้นะครับมันก็จะมี boss fight อยู่เหมือนกัน
So what about that woman?
หลังๆนะฮะ
She's a certified badass.
พาขึ้นมาเร็วก่อน
Uh-huh.
ซึ่งไม่ยากอะไรเท่าไหร่
That's good. As long as she's on our side, that is.
แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่ จะกลับ
Well, she's not on Team Death Breath, that's for sure.
ไปทาง
Okay. Fine.
จะพูดยังไงดี ถ้าเราต้องการจะกลับไปที่ เนื่องจากตอนนี้เราได้ดูในแผนที่นะครับ เฮ้ย เราต้องกลับไปที่สนามบิน วิธีการที่เร็วที่สุดคือทางนี้ครับ ปึ๊บ มันก็จะเลื่อนลงไป แล้วมาโผล่ที่นี่ครับ นี่ไง อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ นี้ไปเร็วแล้วนะเนี่ย รอบแรกนี่เล่นงมของอยู่ตั้งนาน หาของ ตัวนี้ผมจะพูดเฉพาะในส่วนของที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ในเรื่องการหาของ อาวุธอะไรแบบนี้ คาตาน่านี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่น New Game Plus นะครับ มันจะไม่มีให้ในตอนแรกผมก็สับสนไป แล้วก็จะหาเจออีกทีนึงใกล้ๆจบเนื้อเรื่องนะครับ ตอนที่เราไปที่นี่ เขาเรียกว่าอะไรแล้ววะ ไปในแลบที่นินจาไม่ใช่นินจา เรียกนินจาแล้วกันเนาะ ง่ายๆ ที่นินจามัน อยู่ในนั้นน่ะ ไปตายอยู่ที่นั่นน่ะ นั่นแหละแหละ เอา ดาบคาตาน่าจากศพเขานั่นแหละมา ซึ่งข้อดีของดาบคาตาน่าคือเร็ว แต่ข้อเสียคือ มันไม่มีแรงปะทะนะฮะ แรงปะทะที่ว่าหมายถึงว่าฟันให้ล้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนขวานมันหนักกว่า เดี๋ยวก็จะเจอละ ฟ้าผ่าเฮ้ย
Stick him with the pointy end. Zombie down. Should have watched your six. Zombie down.
เรียบร้อยครับ ใช้วิธีการ stealth kill อย่างนี้เอา Security Office เอาลืมใส่ เรียบร้อยไป อย่างนี้เขาเรียกว่าเชื้อเชิญให้ดูนะ
I'd like to announce that my daughter, Alexis, will be joining me as the Executive Vice President of Broadcasting. I never thought that I'd be as proud of a child as I am with her. She's smart, driven, a collaborator. She really knows how to get to the heart of a story, because she keeps going when the going gets tough. Not like my son,
เริ่มร้อน แล้วครับเริ่มร้อนแล้ว
who'd rather spend his time drinking with his friends. I'm lucky that I got a second chance with Alexis.
What were you thinking, Cliff, leading your friends here? You should be where I am.
Feeling better?
I feel great. Two shots.
Cliff?
Linda?
นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็นี่ ถ้าเกิดเรามีคีย์การ์ดเราจะเอากราบคาตานะมาได้เลยนะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็ต้องไปรอเก็บตามเนื้อเรื่องเอาก็ได้นะครับผม เอาละ ตรงนี้นะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ตรงนี้เราพอสไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ